หญิงสาวคนหนึ่งเก็บเด็กชายจากกองขยะ โดยไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้นคือทายาทของตระกูลมหาเศรษฐี แต่เมื่อความลับถูกเปิดเผยทุกชีวิตกลับพลิกจากแสงสู่ความมืด เสียงร้องไห้ในคืนฝนตกกลับกลายเป็นคำสาปที่เชื่อมโยงอดีตอันน่าขนลุกของตระกูลนี้ ใครกันแน่ที่ถูกช่วยไว้จริงๆ หญิงคนจนหรือเด็กชายที่ถูกทิ้ง และเมื่อความจริงปรากฏไม่มีใครหนีจากโชคชะตาที่ถูกเขียนไว้ได้อีกต่อไป ยามเช้ามืดของเมืองใหญ่ยังคงเงียบงัน เสียงฝนโปรยบางเบาตกกระทบหลังคาสังกะสีอย่างแผ่วเบา กลิ่นขยะเปียกโชยคอและคลุ้งอยู่ในตรอกแคบ หญิงสาววัยกลางคนในชุดคนทำความสะอาดสีซีดกำลังลากถุงขยะใบใหญ่ด้วยแรงที่เหลือน้อย ชื่อของเธอคือดาว ชีวิตของเธอไม่เคยมีอะไรสว่างเหมือนชื่อเลย ทุกเช้าเธอต้องเก็บขยะจากตึกสูงของเศรษฐีผู้ไม่เคยหันมามอง มือที่เต็มไปด้วยรอยแตกแห้งจากน้ำยาทำความสะอาด แต่หัวใจของเธอยังอบอุ่นและไม่เคยเย็นชา ขณะเธอก้มลงเก็บเศษกล่องกระดาษจากกองขยะ เสียงบางอย่างดังแผ่วจากในถัง เหมือนเสียงครางเบาๆของเด็กทารก เธอชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง มือของเธอสั่นขณะเปิดฝาถัง แสงไฟขนาดนกระพริบส่องสะท้อนผิวน้ำขังในถังขยะ และที่นั่น มีเด็กชายตัวเล็กนอนอยู่ในผ้าห่มเก่า ผิวซีดเย็นเฉียบ ริมฝีปากสีม่วงสั่นระริก ตายจริง ใครกันที่กล้าทำแบบนี้ เสียงของดาวสั่นเครือด้วยความตกใจ เธอรีบอุ้มเด็กขึ้นแนบอก สัมผัสถึงลมหายใจอ่อนๆ เด็กยังมีชีวิต ดาวรีบหาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเขา ในขณะเดียวกันก็พยายามกล่อมด้วยเสียงแผ่ว ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปที่อุ่นๆ เมื่อเธอเดินออกจากตรอก สายตาของคนเดินถนนบางคนมองมาอย่างประหลาด หญิงเก็บขยะอุ้มเด็กคนหนึ่งไว้ในอ้อมแขน แต่ดาวไม่สนใจเธอมีเพียงความกลัวว่าชีวิตเล็กๆในอ้อมแขนจะดับลง เธอพาเด็กไปที่ห้องเช่าขนาดเล็กของตนเอง กลิ่นอับชื้นของห้องตีกันกับกลิ่นฝนที่ติดตามเข้ามา เธอใช้ผ้าขี้ริ้วห่มเด็ก วางขวดนมที่เธอซื้อมาจากร้านใกล้ๆลงข้างเตียง เด็กค่อยๆลืมตา ดวงตากลมโตเปล่งประกายใต้แสงไฟสลัว เขาไม่ร้องไห้ แต่จ้องมองดาวราวกับกำลังจดจำใบหน้าเธอ หลายวันผ่านไป ดาวยังคงเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ แม้จะไม่มีเงินพอสำหรับอาหารของตัวเอง แต่เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีความหมาย กระทั่งวันหนึ่ง ข่าวใหญ่จากโทรทัศน์เก่าของห้องเช่าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ลูกชายวัยสามขวบของเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่หายตัวไปจากบ้านพักหรู ภาพเด็กในข่าว คือเด็กในอ้อมแขนของเธอ ร่างของดาวแข็งทื่อ มือที่กำขวดนมแน่นจนขาวซีด ในหัวมีเพียงเสียงหัวใจเต้นดังระรัว เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือใครเป็นคนเอาเด็กมาทิ้งไว้ในถังขยะ เวลานั้นเอง เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น สามครั้ง ช้าๆหนักแน่น ดาวสะดุ้งเฮือก เธอหันไปมองประตูไม้เก่าที่สั่นไหวจากแรงเคาะ เสียงทุ้มต่ำของชายคนหนึ่งดังลอดเข้ามา ขอโทษครับ มีใครอยู่ในนั้นไหม เธอกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนาแน่นขึ้นทุกวินาที เด็กน้อยที่นอนอยู่ข้างๆ เริ่มส่งเสียงงอแง ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังใกล้เข้ามา ดาวก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก เธอไม่รู้ว่าควรเปิดประตู หรือซ่อนเด็กไว้ก่อน เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม พร้อมเสียงเรียกชื่อบางอย่างที่ทำให้ดาวขนลุกวาบ น้องที ลูกพ่ออยู่ในนั้นหรือเปล่า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและสั่นสะท้าน ดาวยืนนิ่ง มือกำแน่น ในขณะเดียวกัน ดวงตาของเด็กชายที่นอนอยู่บนเตียง เริ่มมีน้ำตาไหลริน ก่อนที่เขาจะเปล่งเสียงเรียกเบาๆว่าพ่อ ดาวชะงักเหมือนถูกสายฟ้าฟาดกลางใจ เสียงคำว่าพ่อจากปากเด็กชายยังดังก้องอยู่ในหัว เธอหันไปมองประตูที่ตอนนี้เงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนข้างนอกที่เริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง เธอก้มลงมองหน้าเด็ก น้ำตาของเขาไหลไม่หยุด มือเล็กๆเอื้อมมาหาเธอ แต่ดวงตากลมใสกลับจับจ้องไปที่ประตูราวกับรอใครบางคน หัวใจของดาวปั่นป่วน เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ถ้าเธอเปิดประตู ชีวิตของเธออาจต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ถ้าไม่เปิด เธอกำลังขังความจริงไว้ในห้องเล็กๆที่มีกลิ่นอับและความจน เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงเคาะรัวเหมือนคนสิ้นหวัง ผมรู้ว่ามีคนอยู่ในนั้น ได้โปรดเปิดประตูเถอะครับ เสียงของชายคนนั้นสั่นเครือจนแทบขาดใจ ดาวสูดลมหายใจลึก มือเธอสั่นขณะจับลูกบิด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอค่อยๆหมุนลูกบิด ประตูไม้เก่าค่อยเปิดออกอย่างช้าๆ แสงไฟจากทางเดินสาดเข้ามา เผยให้เห็นชายในชุดสูทเปียกฝน ใบหน้าเขาซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เมื่อสายตาเขาเห็นเด็กชายบนเตียง ร่างนั้นทรุดลงทันที ทีลูกพ่อจริงๆ เสียงนั้นแตกพร่าด้วยความสะอื้น เขารีบพุ่งเข้าไปกอดเด็กแน่น น้ำตาไหลพรั่งพรูไม่ต่างจากฝนที่เทลงมา ดาวยืนมองภาพนั้น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอควรจะดีใจที่เด็กได้เจอครอบครัว แต่ลึกลงไปในใจกลับมีบางอย่างบีบแน่น ความผูกพันเพียงไม่กี่วันกลับฝังลึกยิ่งกว่าที่คิด ชายคนนั้นหันมาทางเธอ คุณเป็นคนเจอเขาใช่ไหมครับ เสียงเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความสับสน ดาวพยักหน้าเบาๆ ใช่ค่ะ ฉันเจอเขาอยู่ในถังขยะหลังตึก ฉันแค่ไม่รู้ว่า ชายคนนั้นนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ถังขยะหลังตึกเหรอครับ เขาพูดช้าๆเหมือนพยายามกลืนคำ สีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากเศร้าเป็นตะลึง ดาวมองเห็นมือของเขากำแน่น ทำไมเหรอคะ เธอถามเบาๆแต่เสียงสั่น ชายคนนั้นหันมามองเธอด้วยแววตาที่เริ่มสั่นระรัว หลังตึกนั้นไม่มีใครควรเข้าไป มันเป็นพื้นที่ของบริษัทผมเอง มีระบบกล้องวงจรปิดทุกจุด เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ แต่เมื่อคืนกล้องทั้งหมดดับพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ดาวรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว กลิ่นฝนกลิ่นอับกลิ่นผ้ามอมแมมในห้อง ทุกอย่างกลายเป็นกลิ่นของความลับที่กำลังถูกเปิดออกทีละชั้น ชายคนนั้นก้มหน้าลง เสียงของเขาเบาเหมือนกระซิบ ผมกลัวว่าคนที่ทำแบบนี้อาจไม่ใช่คนแปลกหน้า ดาวมองเขานิ่งในแววตาของชายผู้เป็นพ่อมีทั้งความรักความสิ้นหวัง และความกลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึก เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นในจังหวะนั้น เขากดรับสาย เพียงไม่กี่วินาทีสีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที เขาชะงัก มือสั่น โทรศัพท์เกือบหล่นจากมือ ใครโทรมาคะดาวถาม ชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากเขาสั่น มันเป็นเบอร์ของภรรยาผม แววตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว แต่ตำรวจเพิ่งบอกผมเมื่อเช้าว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว ดาวนิ่งค้างเหมือนถูกดึงออกจากโลกแห่งความจริง เสียงฝนที่กระทบหน้าต่างดังชัดเจนขึ้นจนเหมือนฝังลึกในหู ชายคนนั้นยังคงมองโทรศัพท์ในมือ หน้าจอกระพริบชื่อภรรยาของเขา ชื่อที่ไม่ควรปรากฏอีกต่อไป เขาค่อยๆกดรับสาย เสียงปลายสายเบาและช้า เย็นเยียบเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนตาย คุณเจอลูกแล้วใช่ไหม ชายคนนั้นหายใจไม่ทั่วท้อง ใครกันนี่ใครพูด แต่ปลายสายกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบ้าคลั่ง ลูกของเราต้องอยู่กับคนที่สมควรดูแลเขาไม่ใช่คุณ เสียงนั้นแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ฉันเห็นทุกอย่างในบ้านหลังนั้น เห็นคุณกับเลขาคนนั้น ใบหน้าของชายคนนั้นซีดเผือด ราวกับเลือดทั้งหมดไหลหายไปจากร่าง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอ เธอรู้ได้ยังไง เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ปลายสายกลับหัวเราะอีกครั้ง ฉันยังไม่ตายหรอกแค่คนอื่นคิดว่าฉันตาย เสียงนั้นขาดหายไปกระทันหัน ตามมาด้วยเสียงสัญญาณสายตัด ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ดาวรู้สึกเหมือนอุณหภูมิในห้องลดลง ลมหายใจของเธอออกมาเป็นไอ เธอมองชายตรงหน้า เขายืนนิ่ง แววตาว่างเปล่าและหวาดหวั่น คุณแน่ใจหรือว่าเธอ ดาวพูดไม่จบ ชายคนนั้นหันมาช้าๆ ผมเห็นศพกับตา เห็นรอยแผลเห็นเลือด เธอไม่มีทางรอดได้เลย แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง สามครั้ง เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงจากชายคนก่อน มันเบา และลากยาวเหมือนปลายนิ้วเย็นเยียบที่เคาะอยู่หลังบานไม้ เด็กชายบนเตียงสะดุ้งตื่น เขาร้องไห้ทันทีโดยไม่มีเหตุผล น้ำตาไหลรินขณะชี้ไปที่ประตู แม่ แม่อยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นหันขวับ เขารีบวิ่งไปเปิดประตูโดยไม่ลังเล ประตูเปิดออกช้าๆ แต่ข้างนอกกลับว่างเปล่า เพียงแต่มีตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งวางอยู่บนพื้น ตุ๊กตาที่เปียกฝนจนสีซีด และบนหน้าอกของมัน มีหยดเลือดสีสดแต้มเป็นรูปหัวใจ ดาวค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ลมหายใจสั่น มือเธอสั่นจนแทบยกไม่ไหว เธอก้มลงมองตุ๊กตา และทันทีที่เธอสัมผัสมัน เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหู เสียงของผู้หญิง อ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเศร้า ฝากลูกฉันไว้กับเธอได้ไหม ดาวสะดุ้งเฮือก เธอหันขวับไปมองรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงไอเย็นและกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยอยู่ในอากาศ ชายคนนั้นยืนนิ่ง เขามองดาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว คุณได้ยินไหม เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ดาวพยักหน้า ฉันได้ยิน และในวินาทีนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กชายเงียบลงทันที เขายืนอยู่กลางห้อง สายตาจ้องไปยังมุมหนึ่งของห้อง ราวกับเห็นใครบางคนที่พวกเขามองไม่เห็น ริมฝีปากเล็กๆของเขาขยับ พูดเบาๆด้วยเสียงใส แม่บอกว่าอย่าให้พ่อกลับไปที่บ้านนั้นอีก ชายคนนั้นยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง เสียงของลูกชายยังคงก้องในห้องเล็กๆที่เย็นเฉียบ แม่บอกว่าอย่าให้พ่อกลับไปที่บ้านนั้นอีก คำพูดนั้นเหมือนมีแรงสะกด ทำให้ชายคนนั้นขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว เขาหันไปมองดาว แต่เธอก็ยืนนิ่งไม่ต่างกัน เพียงแต่ดวงตาเธอสั่นระริกด้วยความกลัว ลูกพูดอะไรนะ ชายคนนั้นพยายามเอ่ยเสียงเบา แต่เด็กชายกลับไม่ตอบ เขาเพียงหันไปมองมุมห้อง สายตาจ้องแน่นเหมือนเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ดาวกลืนน้ำลาย เธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านแผ่นหลัง ทั้งที่หน้าต่างและประตูปิดสนิท ผ้าม่านขยับเบาๆราวกับมีมือมาจับ พ่อ เสียงของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง แม่ยืนอยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นหันขวับไป แต่ตรงมุมนั้นมีเพียงเงาของเสื้อผ้าที่ตากไว้ และผนังที่ชื้นจนมีรอยคราบน้ำฝน ทว่า ในเงามืดนั้น เหมือนมีบางสิ่งขยับเบาๆ เงาร่างของหญิงสาวผมยาวค่อยๆปรากฏ ร่างโปร่งใสสะท้อนแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่า ดาวหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นถอยหลังจนชนกำแพง ไม่เป็นไปไม่ได้ เงานั้นค่อยๆเอียงศีรษะ ใบหน้าเธอซีดจนเกือบขาว ริมฝีปากบางขยับช้าๆ ไม่มีเสียงแต่เด็กชายกลับพยักหน้า เหมือนเข้าใจทุกคำ แม่บอกว่าอย่าไว้ใจใครในบ้าน เสียงของเด็กชายพูดแทน ช้าหนักแน่นและเศร้า ดาวเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างในอากาศเหมือนอุณหภูมิลดลงทุกวินาที หลอดไฟบนเพดานกระพริบ